ลังสี่สิบเอ็ดตัว
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนด้วยครับผม
เป็นเสื้อใหม่นะไม่ใช่มือสอง ใหม่เลยสั่งมาขายที่ร้านแต่ว่าเอาไปขายให้เปิ้ลทั้งลัง
พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้นั่นเหรอ
ใช่ค่ะทั้งลังหมดเนี่ยของเปิ้ล
ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูป
แต่ลูกจ้ะ
วันนี้ใครฝากอะไรมาให้เจเปิ้ลเราเราจะมาลุ้นกันนะครับ
นี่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 เรามาอยู่กับคนดังนะคะ
เออ เผอิญว่าเกิดปัญหาแล้วนะครับบ่ได้บ่ได้เอาเงินมาจากบาทเลยพี่น้องเออมีมีผู้ใดฝากอย่างมากก่อน
มาอยู่กับคนดังจริง
แม่ตาตา
แม่ตาตาฝากมาให้เท่าไหร่นะ
แม่ตา แม่ตาฝากให้หนึ่งพันบาท
ฝากให้เจเปิ้ลหนึ่งพันตายปะนี่
ชุดแม่แบมสามร้อยหนึ่งชุดซื้อจากร้านนี่แหละ พอแบมไปแล้ว แล้วก็ของกินขนมอ่ะสองร้อยก็แยกกันหมดแล้ว
ตาย
อ่า แล้วก็พี่หน้องนะให้ปลาหมึกเปิ้ลอีกหนึ่งกิโลปลาหวานครึ่งกิโลปลาสวรรค์ครึ่งกระปุก อันนี้ของพี่หน้องนะ แล้วก็ของเล่นเด็กแล้วก็ชุดหนึ่งลังสี่สิบเอ็ดตัว
ๆนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวงั้นก็ขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่านเดี๋ยวให้เปิ้ลส่ง
โอน โอน
ส่งเลขบัญชีเกิดปัญหาใหญ่แล้ว
เดี๋ยวโอนค่าบัญชีก็ได้
เออ
บอกว่ามีเงินสดนี่จะได้ค่ะ
ดอก
ไม่เรามีบัญชีกันกันอยู่ธกสมันบัญชีเก่าเปลี่ยนละ
ไม่หรือเก่า
เอาอันใดก็ได้
เออเออเออเดี๋ยวโอนให้
โอนยายไปก็ได้
ขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ฝากนะครับ มาให้เปิ้ลนะครับ เป็นเป็นอ่าค่าขนมเนาะนะครับ โอ้ยรุ่นนี้กินขนม
แมนค่าขนมกินขนมแม่ตาบอกว่าค่าขนมลูกเปิ้ลนะไม่เกี่ยวกับเปิ้ล
โอ้เขาตัวหน่อยเด้อ
เออ
ค่าขนม
แล้วก็พี่ลุงหนุนฝากชุดมาให้อันลูกเปิ้ลเนาะ
ใช่น้องน้องน้องเอามา
เปิ้ลรู้สึกยังไงตั้งแต่มาทำ YouTube ตอนนี้ยอดยอดยอดขึ้นไหม
ก็ ก็ทั้งขึ้นทั้งลง
อ๋อ
ลงมา
ที่อะไรวะ
เอ้ามันมาคบกันไง คนหนึ่งเข้า คนหนึ่งออก
อ๋อคน
ยออ๋อยอดเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย
เอ่อยอดวิวดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลย
ยอดด่าก็เยอะค่ะ
ยอดด่าไม่มีค่ะ ยอดละยอดด่าเราไม่มีนะคะ
มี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 คนให้กำลังใจเยอะเนาะ
ใช่ เรามีกำลังใจดีกว่า
อืมอย่าพุ่งเป้า <laughs> อันนี้อ๋อไลฟ์สดอ่ะ
อันนี้นะ มันเห็นหงอยู่บ่นะไลฟ์สด
ไลฟ์สดบ่เนี่ย สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะครับ
<laughs>
<laughs>
อะไรนี่ฝนคือสิโตกแล้วปะเนี่ย
นะครับฝากเจ้าเพื่อนอวยพรผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากของมาให้พวกหนูนะ ให้หนูนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับนะครับ
แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อค่ะเด้อสา
ครับขอบคุณนะครับพวกเราก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดี
ธุนะคะ เดี๋ยวโทรศัพท์มันสิตายก่อน
ต่อกันเหมือนเดิมนะครับ
ไปโอ้
ของแม่ตา
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ของของแม่ของแม่ตากับของพี่บันนี่เท่านั้นวันนี้วันไม่ไม่ไม่มี
เอาไว้กันนี้ซะก่อนนะครับผม
โอ้ยตัวเล็กมาด้วย
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมผู้ใดระบีบแต่ใส่ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ